ปั้นผลไม้แป้งโด
Green.
สีเขียว
เสีย งดังมาแต่ไกล รถไฟ ชึกกระฉัก มีเสียงหวูดเป็นสัญลักษณ์
Orange.
ปูนปูนรถไฟมาแล้ว
สีส้ม
มีผู้คนมากมายบนรถไฟ ขบวนยาว
Yellow.
สีเหลือง
มุ่งไปสู่จุดหมายชึกกระฉักถึงจะช้าแต่ปลอดภัย รถไฟ
Red.
รถไฟ
สีแดง
วิ่งไม่ไหวแต่ยังไงก็ไปถึง รถไฟ รถไฟ วิ่งไม่ไหวแต่ปลอดภัยแน่นอน
Purple.
สีม่วง
สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่แขกจะพาเด็กๆ มาปั้นผลไม้จากแป้งโดกันค่ะ ไหนใครชอบกินผลไม้อะไรกันบ้างคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปั้นสตรอเบอรี่กันก่อนเลยค่ะ
เสียงดังมาแต่ไกล รถไฟ ชึกกระฉัก มีเสียงหวูดเป็นสัญลักษณ์ ปูนปูนรถไฟมาแล้ว มีผู้คนมากมายบนรถไฟ ขบวนยาว
ว้าว สตรอเบอรี่สีแดง เด็กๆ คนไหนชอบกินสตรอเบอรี่กันบ้างคะ
ไปสู่จุดหมา ย ชึกกระฉักถึงจะช้าและปลอดภัย รถไฟ รถไฟ วิ่งไม่ไหวแต่ยังไงก็ไปถึง รถไฟ รถไฟ วิ่งไม่ไหวจะปลอดภัยแน่นอน รถไฟ รถไฟ วิ่งไม่ไหวแต่ยังไงก็ไปถึง รถไฟ รถไฟ วิ่งไม่ไหวแต่ปลอดภัยแน่นอน
เสร็จเรียบร้อยค่ะ ได้สตรอเบอรี่1ลูกแล้วนะคะ ต่อไปเราจะปั้นองุ่นกันนะคะ เด็กๆ คนไหนชอบกินองุ่นกันบ้างคะ
รถตุกตุกของไทย วิ่งไปได้ทุกที่ เสียงตุกตุกเข้าที วิ่งเร็วของปีมีที่เมืองไทย รถตุกตุกของไทย วิ่งไวใครๆก็ชม ฝรั่งต่างชาติชื่นชม และต่างนิยมนั่งตุกตุกไทย ขับรถตุกตุกขับรถตุกตุกบรรทุกทานบรรทุกทานขึ้นบนสะพานขึ้นบนสะพาน
โอ้โห องุ่นพวงสีม่วงลูกใหญ่น่ากินมากๆเลยค่ะ
ช้า กระตุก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  กระตุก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  รถตุกตุกของไทย วิ่งไปได้ทุกที่ เสียงตุกตุกเข้าที
เสร็จเรียบร้อยนะคะเราได้องุ่นเพิ่มอีก1 พวงค่ะ
เร็วของปีมีที่เมืองไทย รถตุกตุกของไทย วิ่งไวใครๆก็ชม ฝรั่งต่างชาติชื่นชมและต่างนิยมนั่งตุก
ต่อไปเรามาปั้นส้มกันนะคะ เด็กๆคนไหนชอบทานส้มกันบ้างคะ
ขับรถตุกตุก
ส้มมีประโยชน์และวิตามินมากๆเลยค่ะ
ขับรถ บรรทุกทานบรรทุกทานขึ้นบนสะพานขึ้นบนสะพานมันก็ช้ากระตุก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  รถตุกตุกของไทย วิ่งไปได้ทุกที่ เสียงตุกตุกเข้าทีวิ่งเร็วของปีมีที่เมืองไทย รถตุกตุกของไทย วิ่งไวใครๆก็
เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ได้ส้มมาเพิ่มอีก 1ลูกค่ะ
ฝรั่งต่างชาติชื่นชมและต่างนิยมนั่งตุกตุกไทย ขับรถตุกตุกขับรถตุกตุก บรรทุกทานบรรทุกทานขึ้นบน
ต่อไปเราจะปั้นมังคุด
สะพาน บนสะพาน
เด็กๆคนไหนชอบกินมังคุดกันบ้างเอ่ย
มันก็ช้า กระตุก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 
ดื่มนมดื่มนมกันเถอะดื่มนมเยอะๆนมมีประโยชน์
เสร็จเรียบร้อยค่ะได้มังคุดเพิ่มอีก 1 ลูกนะคะ
ปลอดภัยและไม่มีโทษนมมีประโยชน์สารอาหารมากมาย กินแล้วร่างกายสูงใหญ่ แคลเซียมสารอาหารหลากหลายรวมกันอยู่ในนมที่เราดื่ม ดื่มนมดื่มนมกันเถอะดื่มนมกันเถอะร่างกายแข็งแรง
ต่อไปเราจะปั้นมะม่วงสุกกันค่ะเด็กๆคนไหนชอบทานมะม่วงสุกกันบ้างคะ
กินนมจะมีเรี่ยวแรง กินนมจะมีเรี่ยวแรงร่างกายแข็งแรงเพราะเราดื่มนม ด ดื่มนมดื่มนมกันเถอะดื่มนมเยอะๆนมมีประโยชน์ ปลอดภัยและไม่มีโทษ นมมีประโยชน์สารอาหารมากมาย กินแล้วร่างกายสูงใหญ่ แคลเซียมสารอาหารหลากหลายรวมกันอยู่ในนมที่เราดื่ม
เสร็จเรียบร้อยค่ะได้มะม่วงสุกเพิ่มมาอีกหนึ่งลูกแล้วนะคะ
ดื่มนมดื่มนมกันเถอะดื่มนมกันเถอะร่างกายแข็งแรง กินนมจะมีเรี่ยวแรง กินนมจะมีเรี่ยวแรงร่างกายแข็งแรงเพราะเราดื่มนม
ต่อไปเราจะมาปั้นแอปเปิ้ลเด็กๆคนไหนชอบทานแอปเปิ้ลกันบ้างคะ
ดื่มนมดื่มนมกันเถอะดื่มนมเยอะๆนมมีประโยชน์ ปลอดภัยและไม่มีโทษ นมมีประโยชน์สารอาหารมากมาย กินแล้วร่างกายสูงใหญ่ แคลเซียมสารอาหารหลากหลายรวมกันอยู่ในนมที่เราดื่ม ดื่มนมดื่มนมกันเถอะดื่มนมกันเถอะร่างกายแข็งแรง
เสร็จเรียบร้อยค่ะแอปเปิลผลใหญ่ๆ
กินนมจะมีเรี่ยวแรง กินนมจะมีเรี่ยวแรงร่างกายแข็งแรงเพราะเราดื่มนม ดื่มนมดื่มนมกันเถอะดื่มนมเยอะๆนมมีประโยชน์
โอ้โห มีแต่ผลไม้น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ พี่แขกชอบกินผลไม้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
ปลอดภัยและไม่มีโทษนมมีประโยชน์สารอาหารมากมาย
เพราะผลไม้มีประโยชน์มากๆเด็กๆ
กินแล้วร่างกายสูงใหญ่
อย่าลืมทานผลไม้กันเยอะๆนะคะ
แคลเซียมสารอาหารหลากหลายรวมกันอยู่ในนมที่เราดื่ม
คลิปนี้พี่แขกต้องขอตัวลาไปก่อน ขอตัวไปกินผลไม้ให้อิ่มก่อนแล้วกันค่ะ
ดื่มนมดื่มนมกันเถอะดื่มนมกันเถอะร่างกายแข็งแรง
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ